โหดมากเพราะดาวเตะแมนยูพร้อมฉีกสัญญาตนเองย้ายซบทีมคู่แข่งพรีเมียร์ลีก ความเคลื่อนไหวฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันใช้คู่ปราการหลังตัวหลักอย่างราฟาเอลวาราน และลิซานโรมาติเนสหนึ่งในนักเตะที่ถูกปล่อยยืมไปตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเพื่อหาโอกาสลงเล่นคือเอริก ไบยี่ที่ไปซบโอลิมปิกมาร์เซยหนึ่งซีซั่นแต่ยอดทีมแห่งประเทศฝรั่งเศสไม่ได้ใช้เงื่อนไขในการซื้อขาดทำให้เจ้าตัวต้องกลับมาค้าแข้งให้ปีศาจแดงอีกครั้ง ล่าสุด ออมสปอร์ต สื่อดังตีข่าวว่าไบยีบรรลุข้อตกลงยกเลิกสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมย้ายทีมแบบฟรีๆ โดยมีเป้าหมายคือฟูลแลมเพราะก่อนหน้านี้เหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ และยังเคยมีข่าวพัวพันกับทีมในลีกซาอุอีกด้วยสำหรับไบยีในวัย ยี่สิบเก้า ปีย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสาม นัด